สอนแล้วนะคะผม นะ อย่าประมาทนะ เนี่ยคือสิ่งที่จะเตือนใจเราว่าเป็นมนุษย์ อย่าประมาทนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปตามครับผม
ส่วนใหญ่คนที่ตายเขาจะเกิดเป็นสัตว์ไม่ใช่เหรอ
โอ้ เกิดเป็นมนุษย์ก็เยอะครับผม แล้วที่เราเกิดเป็นคนนี้ ถ้าเราไม่มีบุญเราไม่ได้เกิดเป็นคนนะครับ เป็นอะไรเอ่ย ระวังตัวครับผมระวังตัวครับ เอายืนขึ้นลูกยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น อ๋อ
ยางลบนะลูก
โอเค
ยางลบจ้ะ
ยืนขึ้นครับเราพร้อมไหมเอ่ย พร้อมเสร็จแล้วเราจะได้ไปจุดต่อไป เดี๋ยวตามอาจารย์yasothara ไปจุดต่อไปนะครับผม
เก็บสมบัติของตัวเองด้วยนะคะ ไม้บรรทัดเอ่ยกระเป๋าเอ่ยนะคะนี่ของใครนี่ นี่ของใครไม้บรรทัดของใครลูกไม้บรรทัดสีฟ้าของใคร มาเป็นแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดแถวตรงนี้นะ โอเค โอเค